สี่ห้าเปลี่ยนหนึ่ง
จ้ะ
อืมขายยังไง
ไปแล้ว
ใช้ได้ดิ
จ้ะขึ้นอย่างนี้
ปกติดีนี่
ทุกรอบเลย
ดีโกคาริน
นี่คือโก
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
และกด subscribe เราด้วยนะ
และแล้วกด แล้วกด
เฮ้ยอยู่ๆไม่ได้โผล่ขายของได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะเนี่ย เอ้ย
เป็นไม่ได้เออ
ไปแล้ว
มาแล้วเนี่ย
เฮ้ย มาแล้วว่ะ
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe เราด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เราด้วยนะ
ลงได้ไงวะ
ขายของขายของ กดไลค์ด้วยนะเพจโอ้ฉันฉันจวด
สี่
เหี้ยสอง
เฮ้ยเริ่มก่อน
สองเริ่มก่อน อ่ะ
แต่เขา
แวน
แล้ว
จะจั่วได้หรือ
ครับ
แวน
ไม่
แวนการ์ด
การ์ดเฟอร์เอเซ
โกบาดิน
งา
เฟอร์เอเซเลสเทียเพนเอล
งางางาไลค์ดู
ไลท์
ไลค์กระต่วย
กระต่วย ก็ไลอาราบากิ
ดูค่ะ
ก็ตีแม่ง
ปล่อยครับ
งา
และ
ไปแล้ว
ไลค์ดู
เขาจะจำไรแล้วจำไร
จำไรหีเลย
อ่ะ
เขาโซ
เหี้ยจำไร
หนึ่งสองสามงา
จำไรเนี่ย นี่
เอ้ย
เอ้ย
เออบวกสาม
ทำไมพี่ตั้มไม่จำไรอ่ะ
ไม่มีอะ
เย่เย่เย่
แอนลง
ฮิตเทค
ถึงการตรงมือไหม
เขากระทืบผม
ทิ้งมือหนึ่งใบ
โอ้ยทิ้งดีจีลีน
ทิ้งแท็กเด็กอี
ไม่ไว้ล่าง
กระทืบ
เขากระทืบผมช่วยด้วย
เด็กตะกันโมย เด็กตะกันโม นี่ เฮ้ยโซนหนึ่งไว้
บวกสามพัน
บวกสามพันตลอดเกมไอ้ยตลอดเธอตลอด turn ตลอดทั้งเกมอะ
เอาต่อเทิร์นเออ อ่ะ แวนตี
ปล่อยแม่ง
ไวฮิตมีเทคนี่ฮิวดิอีดู
ฮิว
top ดู top ให้ช้ำใจหน่อยเร็ว
เออ
ดู top ให้ช้ำใจหน่อยมาตีฮิตนะมาตีฮิต
ดูท็อปดูท็อป
เฮ้ย
ไว้ที่เดิมนี่แหละ
เฮ้ย จริงเหรอ เออมัน
มันดูแล้วไว้ที่เดิมเลยเหรอ
ตีไว้ที่เดิม
ใช่ใช่มันถ้าถ้าไม่คอไว้ที่เดิม
เท่าไหร่
สิบสองห้าสิบเจ็ด
ตี
สิบสองแปดยี่สิบเอ้ย ไม่เก้าเก้าแปดสิบเจ็ด
อันเก้าแปดสิบเจ็ด ไม่ได้ออกมาจาก skill
เท่ากัน
เมื่อกี้ออกมาจากมือ
เท่ากัน
เท่ากัน
เหมือน
จบเทิร์น
นั่นก็น่า สู้พ่อโซบัส
พอเดม
พอค่าจากดำหนึ่งโซน
ได้เดี๋ยวมึงตายนะระวังนะ
เออ
เออ แล้วก็ยิงดำสภาพคว่ำมันเท
เป็น ยิงฮิวนะ
ไอ้เหี้ย
ไป ตี ตีใคร
พี่ตับอย่าหาว่าน้องมันเด็กเหี้ยอะไรนะ
เออ
ตีข้าง
ตีไม่เข้า
สิบสอง
ถ้าโซมีหนึ่งใบอยู่ในที่บวกสามพันตลอดเกม
เอ้ยตีข้าง เช็คคิวโอ้
โอ้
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 เอาข้างเอ้ย
ตีข้าง
ตีข้าง
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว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 
อ่ะกอดกอดกอด
จากไหนวะน่ะ
อ่ะจบเพลินนะ
อ่ะ
ไหนดูสกันโม
ฐานนะเนี่ย
ฐานนี่คือฐานหลัก
ฐาน
เออเมื่อลงสนาม
ฐานหลัก โซบาสตัวหนึ่ง
อืม
กาดแล้ว
เออ
พอโซบาสอีกไหม พอโซบาสตัวบวกสามพัน
จั่ว
เร่งไป
อันนี้ลงมาจากเพจตะกันโมเพราะฉะนั้นเลยกดได้
ห้า
ไปตี
ปล่อย มาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ราชสีห์บอลเทเซล
มาแล้ว
เฮ้ยจอ
รอพลังทางนี้
อันนี้อยู่หลัง
อ่ะข้างไหนแรงกว่า
อ่ะเทคนี้
อ้า
อ้ายเฮีย
รีไทายรีไทาย
ข้างไหนแรงกว่า
นะไม่เดี๋ยวนี่อ่ะ
ข้างไหนแรงกว่า
ไอ้นี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดห้ายี่สิบสอง
ยี่สิบสี่เออยี่สิบสอง
สิบสองแปดยี่สิบสิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดสามสิบ
แปดยี่สิบ สิบเจ็ดสามสิบ
โอเค
ตีข้าง
สี่แวน
ตีแวนยี่สิบ
ยี่สิบเก้า
อ่ะ
ปล่อยเฮ้ย
ยะ
ทุกเพื่อน
ซุปเปอร์
สแตนจอ
อืม
เขียด
เครียดเลยอ่ะ
เขียด
โดน โดน โดนพี่พิเศษไปโดนป๊อปพออะไรอ่ะ
ยิบโปรเทคอืมตัวเล็กไม่มี
อืม
เอ้ย ตัวนี้แม่งเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้เอาจริงอ่ะ
ใช่
ตัวมันเยอะ
พอแล้วโง่เนี่ย
ของงู
ไม่ทำเทคด้วย
ตีมัน กดง่ายๆ ไม่มีการลงดำ
ปล่อยครับ
เออปล่อยครับ
ตี
ปล่อยครับ ปล่อยครับ
เช็ค เกลือเช็คเกลือ
เกียร์เกียร์ง่า
ฮิว
ฮิว
ป้อง
พลังพี่เสือ
ตีข้าง
ง่า
อ่ะ
จบ
จบ
จบเทิร์นสแตนแอนดอ
จอไลโด
ไลท์ล่าตีพวกลองบอลเอเจล
มอนเอเซลมาแล้วฐานหลัก ไปเลยคอมบัสโซบัส
ไม่คุ้ม
เฮ้ย
อืมไม่คุ้มเฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องลอยของสามารถ
อืมเอ๊ะใครเอาลูกเต๋าไปไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อเออ หายแล้ว
โซเนีย ไม่ตีเปิดก่อนนะเวฟหนึ่ง
สิบแปดข้าง
สิบสองแวน
สองแวน
ปล่อย
คิวทำงานแม่เขาโซเปิดสามรอหนึ่ง
ข้อ อ่าใต้กองไม่ต่ำ
อันนี้บวกสามพัน
มาจากความสามารถ
แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ
เพื่ออะไรวะเนี่ย
เติมบอร์ดเติมบอร์ด
อ๋อเติมบอร์ด
เอามาต่อบูท
ไม่สับกองเนี่ยเมื่อกี้ที่มันอยู่ล่างเยอะเกิน
อืม
อะไอ้นี้ก็บวกอีกสามพัน
บอลเอ
อะ ปล่อยนะ
อืม
บอลเอเซียฟรีอือเออสกันโมดิ เอ้ย
ฐานฐานขึ้น
โอ้เฮียทิกมาตกเลย
เฮ้ยตกกับกูไปเยอะแล้วไอ้เหี้ย
ยี่สิบสอง
หมื่นสองเอ้ยหมื่นสองหมื่นเจ็ด
ยี่สิบสอง
ไม่ตกจริงๆ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
หมื่น
แรงมาก
สิบเจ็ดแปด
สิบเจ็ดแปด
เอ้ยเออสิบเจ็ดแปด
ยี่สิบห้า
คิว
อ๋อ
มาสักทีเฮีย
โอ้ย มาแล้ว
มาแล้วตอนท้าย
จบ turn
แตน
ไปต้นเดิน
จอ
ไอ้เหี้ย
ไลท์คิโปรเทค
เอ้ย
มาอีกแล้วฮิวฟรี
คอว่าสอง
มาไล่ยูฟรีอีดอกปีกาซปีกาซวยเนี่ยปีกาซวยหรือ
ไอ้เหี้ย
นึกออกละคอบ้าสองคอการ์ดจากดำคอนี่
ปีกาซวย
ตีกษัตริย์สกิล เอาการ์ดจากดำเป็นโซนของกอง มีดันหนึ่งหน่วยคิวันพาวข้าง
อู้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 
โอ
โอ้เขาให้แวนมา
้
ไม่เขาคีแวนเขาข้าง
บวกห้าพัน เอ้ยพาวข้าง เออไล่นี่บวกห้า
ไว้ข้างล่างแหละ เดี๋ยวมันก็ปิวปิวข้างล่าง
เป็นสิ่งที่น่าหิว
อืม
ไม่ได้เขียนด้วยนะว่าในเทิร์นคุณเนี่ย
อืม
มันเป็นคอนไง
คอสกิลเข้าบาสคอการ์ดจากดาเมจเอ้ยคอการ์ดจากโซนคอนี่สกิล
ยัก
บวกห้าให้นี่ บวกห้าให้
เอ้ยอย่าอย่าขโมยรู้เต่ากูไป มันยืนค้าง
ให้มัน
มันยืนค้าง อย่าขโมยไป
บวกห้าให้นี่ บวกห้าให้ตัวเอง วันตี
สองที่
ที่ไหน
วัน
ปล่อยครับ
คริติคอน
เรามีสองคีย์นะ
คริติคอน
โอ้
ดาเมจเช็คคิ
เอือ อีพาแวน
เนี่ยคิดดิคอนเนี่ย
พลังข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เสือทำให้ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่น
รู้ได้ไงอะ อืม
อืม
ตีข้าง เอ้ย อันนี้เทค
ไม่เทคเมื่อลง
สิบตอนลง อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม ไม่มี
อันนี้ตีไม่เข้า
เออ ใช่อันนี้ตีไม่เข้า
ไอ้ที่นี่ก็ตีไม่เข้า ตีแค่นี้
ดีนะ
อืม เฟกษัตริย์หมัดเจ้าเหนือตีข้าง
เท่าไหร่ยี่แปดยี่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไอ้เหี้ยโอกาส
เก้า
เฮ้ยกระตัดหมัดดาวเนื้อ
แฟนแอนดอดอแล้วนะครับ
รอแล้ว
โอ้
ไหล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 
เฮ้ย
ไหลสักโม
อุ้ยเออ
ไรสักกะโม
ไหลฐาน
นี่อะฐานหลัก
นี่ฐานหลักกู นี่ฐานหลักกูโทมัสจัว
พอ
พอลงมาหนึ่งใบ
อืม
อี
นี้บวกสามพัน
อ่ะ
สักครู่นะจ๊ะ
แล้วลูกเต๋าไปอยู่ตรงนู้นได้ไงวะ
ใช้ผิดหรือไม่
อ่ะ นี้ ทิ้งหนึ่งใบ
รีกอง
เออเออ
หมดมั่ง
หมดแล้ว
เอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้
ได้ดูแดมเปล่า
อย่างนี้ไม่ดี
ไม่มี
แดมไม่มี
ดำหงายอยู่สอง
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ครบ
หก
เออ
หมดดูกองฟรี
ครบหมดทิ้งฟรีไปดิ
ได้นะ
ทิ้งกองฟรี
นี่ไม่บวกละ
เบอร์
ขอไปแล้วนะโอ้งเอาสิบเก้า
สิบเก้า
ที่ไหน
แวนอะแต่แวนแล้วไม่ต้องห่วง
อัตเวนแล้วแหละ
อ๋อ เยี่ยม
โอ้โ
เอ
เยี่ยมเยี่ยม
ห
้ย
เยี่ยมมาก เยี่ยมจริง
สิบเก้าข้าง
เอาเรามีข้างตีอะ
เฮ้ยมันพลังไม่ถึงอ่ะ
เออ มันตี
ๆไม่ตีข้างนี้อ่ะ
ยี่สิบเอง
ไม่ตีข้างนี้
เก็บไป
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเอานะจ๊ะ
เฮ้ย เออว่ะ
เอานะจ๊ะ
ครับ
โอ้นี่
ยี่สิบ
ยี่สิบเอามาร์
พลาด
อืม
แล้วเผาเด้งด้วย
บวกห้าพัน
ยี่ห้า
ยี่ห้า
ขอห้าพันเอง
สักโมตี
อ่ะ สอง
ตีวัดได้
บันได
หนึ่งได้
ปล่อยนะ
เอ๊ะ
หนึ่งได้หนึ่งได้
ยังไง
ง่าง่
ฮิว
เฮียฮิวฮิวไม่ได้
าตีไม่ได้
ฮิว
อไหน
ต้องเผาไหนถ้าถ้าเผาแวนต้องตีเข้า
ไม่ใช่ต้องเอาต้องเอาแบบนี้
อืม
โอ้แรงมาก
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดแปดยี่ห้า
โอ้ยเฮีย
โอ้ยอ่ะอ่าโดนโถม
โอ้ยเฮียพีจีใช้ไปเถอะ
เอ้ยเอ้ยหมดมือ
เอ อ จบเทิร์นครับ
กัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮียจบไฟนอลคิวพี่ตั๊กไฟนอลเทิร์น
เด้
เยเท
อ่ามาแล้วมาเล่นเธอปะเนี่ย
เขาคิดว่าเขาได้เครียด
เฮ้ย
ดี
ตี
เท่าไหร่ อ่ะทำทำให้หมดก่อน
ขบัตออบออทั้งหมด
เอาบอด
อ๋ออ๋ออ๋อหมดเนาะ
เอาว่าเอาบอด
ขบัตอหมดพอ
ตี
สองหมื่นสามสองบวกห้า
สามสอง สามสองบอห้า
สามเจ็ด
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 ถ้าห้ามกัน
พิทักษ์ข้ามกันเสพมาได้อยู่
เจ็บเอ่อ
สามสาม
สามสามสาม
สามสอง
เออสามสองสี่สอง
สอง สี่สองหนึ่งได้
หนึ่งได้
หนึ่งได้
อืม
ถ้าเสพอีกก็ห้าสองอ่ะ
แต่มันจะปิดเขาเทิร์นหน้าไม่ได้
ใช่
อ่ะ ต่อย
หนึ่งได้ฮึด
ดอริเกอร์
อ้า
คิดมาตายเลย
จั่ว
จั่วก่อน
จัว
ขอแล้วแหละ
ปฏิหารย์
ไม่
อ่าใช่
แล้วมึงไม่ลงแดมวะไอ้เหี้ย
อ่ะ ไอเนี้ยสองสองคิดนะ
สองคีสองคีงะ
อ่า
ก็กระโมครับ
ฮิวฮิวไม่ได้
ฮิว ฮิวไม่ได้ เฮ้ยเติ้ลเติ้ลเติ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างครับ
อุ้ยลงไงอะ
โอ้ยเหี้ยได้ขยะ
อ่ะอันนี้ตายหมดนะ
โม้ไม่เคยมี
เอาแต่แอน
โมเฮียอะไรโมคุยแล้ว
ดอ
หยิบแกนแม่งไอ้เหี้ย
เติ้ลเติ้ลเล่นก่อนยังไม่จบยังไม่จบ อ่ะพอ
เฮ้ย
ตอนโมตี
อืม
คิ
ก็ให้เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันนะค่าเท่ากันนะ
ทางนี้หมด
อ่าโอเค
ไม่เคยมีคำว่าโม้
ไม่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 
อืมจริงสิบสองเข้าบาส
พอมอนเทเซียวตีหน้าไอ้เหี้ย
เราเท่เราเท่
หยามไม่สุด
ยอมให้สุดขี้ตี
เออ อ่ะคิดตี
งา